ร้อนร้อนนี่มีไหมน้ำ ฉันจะเอามาอาบให้หายร้อน ร้อนร้อนใจมีไหมใคร มีน้ำใจช่วยปลอบฉันให้หายร้อน มันร้อนใจเมื่อไม่มีใครสนใจเราเรื่องของเขา
ในช่วงที่อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ หลายคนก็คงจะต้องมีกระดาษทิชชู่แบบนี้พกติดตัวเอาไว้คอยซับเหงื่อเช็ดหน้ากันบ้างนะคะ แต่สำหรับกองถ่ายละครค่ะ ที่จะต้องไปปักหลักกันนะคะ อยู่ในกลางแจ้งแบบนี้ทั้งวัน ไปดูกันนะคะว่าพวกเขานั้นมีวิธีการต่อสู้กับความร้อนในเดือนเมษายนแบบนี้ยังไงกันบ้างค่ะ
มันร้อน
แม้อยู่ในห้องพักแต่อุณหภูมิด้านนอกที่สูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส ก็ทำให้นัทมีเลียเบนเนเดตตี้ต้องพึ่งพัดคู่ใจที่พกติดตัวไปด้วยทุกแห่ง พร้อมรับมือกับอากาศร้อนเดือนเมษายน เพราะต้องคอยดูแลหน้าตาให้สวยพร้อมเข้าฉากอยู่เสมอ พัดขนาดพกพาจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่เธอขาดไม่ได้ แม้คุ้นเคยกับการถ่ายทำกลางแจ้งในอากาศที่ร้อนจัด หากการต้องอยู่กับบรรยากาศเช่นนี้เป็นเวลานาน ก็ย่อมส่งผลถึงอารมณ์ที่อาจกระทบต่อการแสดงได้ แต่ละคนจึงหาวิธีคลายร้อนง่ายๆในสไตล์ของตัวเอง
ก็มีอันเนี้ยค่ะมีพัดนะคะ ซึ่งพัดอันเนี้ยจะเป็นพัดที่แบบเสียบไว้กับกระเป๋าเหมือนกระเป๋าเครื่องสำอางกระเป๋าแต่งหน้าของส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีแบบทิชชู่ ยาดมแป้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่างๆ แล้วอันนี้ก็จะเสียบพัดเข้าไป เพราะว่ามันมันกระเป๋าเล็ก แต่ถ้าเกิดแบบ ให้คนอื่นพกให้หรือว่าอะไรก็ใช้ไซส์นี้หน่อย ให้มันใหญ่หน่อยค่ะอันนี้มันอาจจะเล็กไป อันนี้ไว้พัดกับพัดที่หน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพัดตรงหน้า เพราะว่าหน้าเราบางทีเหงื่อมันออกใช่ไหมอากาศร้อนๆเนี่ยมันจะโดนหน้าเราจะมีเหงื่อก็จะพัดแบบเฉพาะช่วงนี้
วิธีคลายร้อนผมอย่างแรกเลยคือ ผมต้องดื่มน้ำน้ำไม่เย็นจริงๆเหมือนจะไม่ค่อยสดชื่นนะแต่ผมรู้สึกว่าน้ำเนี่ยมันเข้าไปลดอุณหภูมิในร่างกายเราแล้วน้ำน้ำไม่เย็นเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันจะทำให้ไม่ใช่ร้อนไม่ต้องร้อนนะเอาแบบอุณหภูมิธรรมดามันทำให้ร่างกายเราเอาไปใช้ได้เลยคือถ้าน้ำเย็นเนี่ยมันกับร่างกายเราต้องไปเก็บก่อนเก็บให้แบบ อุณหภูมิมันปกติแล้วถึงจะดูดซึมอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าน้ำไม่เย็นเนี่ยเห็นว่าใช้ได้เลยแล้วก็รู้สึกว่ากินน้ำเย็นมันก็แบบไม่ร้อนในเวลาเราปัสสาวะออกมาอะไรก็ใสๆคือแบบรู้สึกร่างกายสบายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
สบโอกาสยกกองมาถ่ายทำริมน้ำตกจังหวัดสระบุรี ที่แม้อากาศจะร้อนระอุ หากความเย็นของลำธารก็ช่วยให้สดชื่นขึ้นบ้าง ยามพักจากถ่ายทำทีมงานที่ทนสู้แดดมาตลอดทั้งวัน ก็ไม่พลาดที่จะคลายร้อนและสนุกไปกับการเล่นน้ำตก
ถ้าไม่ถ้ามีน้ำตกนี้ครับเราก็จะเล่นเล่นน้ำเวลาเวลาพักนะครับ ก็จะเล่นน้ำแต่ถ้าไม่มีก็จะซื้อพวกผ้าน้ำแข็งนะครับประคบ ช่วยได้ครับเวลา
อย่างอันเนี้ยใครใครเครียดด้วยไหมถ้าพูดถึงกระโดดเออ
คลายเครียดด้วยครับ ใช้เวลาพักเที่ยงเงี้ยมาเล่นจะคลายเครียดคลายร้อนด้วยครับ
จริงๆก็มีเตรียมใจนะ <laughs> เตรียมตัวคือใส่ใส่เสื้อผ้าให้มันแบบว่าดูเปิดเปิดให้ลมมันเข้าบ้างอะไรบ้างมันจะได้ไม่ร้อนมากทุกมันร้อนแล้วมันก็เครียด พอเครียดแล้วทุกคนก็ต่างคนก็ต่างวิ่งทำงานเคยมีค่ะมี location หนึ่งแบบว่าร้อนมากแล้วก็ต้องถ่ายกันกลางแจ้งกลางแดดไม่ได้ถ่ายอยู่ในบ้านในหลังคาค่ะแล้วมันก็เนึกออกไหมทีมงานก็วิ่งกันเราก็เครียดเราร้อนเราก็เครียดช่างทีมไฟทีมกล้องเขาก็ทำงานหนักเขาก็เครียดดาราต้องไปยืนรอตรงนั้นเนี่ยมันก็เครียดมันก็มีบ้างที่ทำให้มันแบบ มันช้าค่ะ
ร้อนร้อนนี่มีไหมน้ำ ฉันจะเอามาอาบให้หายร้อน
ขนมหวานน้ำแข็งใสและน้ำดื่มเย็นๆต้องเพิ่มปริมาณขึ้นเป็นหลายเท่าตัวเพื่อให้แน่ใจว่าเพียงพอต่อทีมงานในเดือนที่คาดการณ์ว่าเป็นช่วงที่อากาศร้อนที่สุดในรอบปีแม้เลี่ยงจากงานที่ต้องเผชิญกับแดดแรงกลางแจ้งไม่ได้แต่การเตรียมพร้อมรับมือล่วงหน้าก็ช่วยให้ผ่อนคลายได้มากแม้เป็นวันที่ความร้อนทะลุ สี่สิบ องศาการดาย้ำบุญเรือง ThaiPBS รายงาน